สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับคุณครูวนิดารองรามนะคะ พบกันในวันพฤหัสบดีที่ ห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เด็กๆคะ วันนี้คุณครูก็จะมาทบทวนเนื้อหาที่เราได้เรียนผ่าน ผ่านไปแล้วนะคะ เอาเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าคุณครูจะทบทวนสระอะไรบ้างนะคะ ในวันนี้นะคะ มาดูกันเลยค่ะลูก ลูกๆตั้งใจฟังคลิปให้ดีๆนะคะ อ่าดูนะคะสสระตัวที่หนึ่งนะคะ ก็คือสระอาลูกนะคะ สระอา สระอาเป็นสระเสียงยาวนะคะ เขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้นนะคะ จำไว้ให้ดีนะคะลูก สระอาเป็นสระเสียงยาว จะเขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้นนะคะ ทีนี้เราก็มาดูนะคะคำที่คุณครูได้ ให้ลูกอ่านไปแล้วนะคะ ทีนี้คุณครูก็มาทบทวนในสัปดาห์นี้นะคะ คำแรกคำว่ากาใช่ไหมลูก สะกดว่ากอกออาอากอากากออากา คำที่สองนะคะคำว่าตาลูก สะกดว่าตอตออาอาตออาตา นะคะตออาตานะคะคำที่สามคำว่าอะไรลูกคำว่าป่าใช่ไหมคะ สะกดว่าปอปออาอาปออาปามอยไม่ไม่ไม่โทไม้อเอกอเอกปออาปาไม่เอกป่านะคะ ต่อไปคำสุดท้ายนะคะคำว่านาสะกดว่า นอนออาอานออานา มอยไม่ไม่ไม่โทไม้ทอโอโทนออานาไม่โทนะนะคะจำไว้กันให้ดีนะคะลูกอ่าสระอาตรงนี้จะเป็นส่วนที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ ทีนี้ ต่อไปนะคะเรามาดูนะคะ อ่านคำคล้ายกันลูกลูกดูนะคะสองคำที่คุณครูกำหนดมาให้ข้างบนนะคะคำแรกอ่านว่าคาบนะคะคำที่สองอ่านว่าคราบ ทีนี้น้องมาดูนะคะว่า ตรงนี้มันมีอะไรคะมันมี คำที่คล้ายกันก็คือเวลาเราอ่านคำมันจะคล้ายกัน แต่ว่าเราสังเกตดูให้ดีว่า พยัญชนะ คำแรกมันมีหนึ่งตัว ส่วนพยัญชนะ คำที่คำที่สองมันจะมีสองตัวนะคะคำว่าคาบกับคราบนะคะ ดูให้ดีนะคะ ต่อไปเรามาดูอีกนะคะว่า คำว่ารากกับคำว่าลากนะคะ เห็นไหมล่ะคะ มันจะอ่านคล้ายกัน อันนี้ตัวรอเรือ ส่วนตัวข้างหลังก็คือลอลิง น้องสังเกตให้ดีๆนะคะ ตรงนี้จะเป็น จะเป็นคำที่มีสระอา มีตัวสะกดนะคะ ตัวสะกดยังจำได้ไหมคะ ที่คุณครูเคยสอนมาแล้วนะคะ ดูให้ดีนะคะ จะมีตัวสะกดตั้งสี่คำที่คุณครูให้มานะคะ ต่อไปเรามาดูประโยคนะคะ ถ้าน้องเจอประโยคนะคะ ถ้าน้องเจอประโยคนะคะ เรามาดูประโยคกันนะคะดูประโยคที่หนึ่งนะคะ อ่านว่าอย่างไรนะคะ ช้างมีงา เห็นไหมคุณครูก็มีภาพสวยๆมาให้มาประกอบให้ลูกดูด้วยนะคะ ประโยคที่หนึ่งช้างมีงานะคะ ประโยคที่สองหมาคาบปลา ดูสิคะน่ารักไหมคะ ลูกหมาหรือว่าสุนัขนะคะที่เราเรียกนะคะ ดูต่อไปประโยคที่สามน้ากราบตานะคะ ดูนะคะภาพนี้เห็นไหมคุณน้ากำลังก้มกราบอยู่ นะคะ กราบคุณตาอยู่นะคะลูก ประโยคสุดท้ายก็คือชาวนาปลูกข้าวนะคะ ชาวนาปลูกข้าว นี่คือ ทบทวนคำที่มีสระอานะคะ แล้วจะมีอา จะมีสระอะไรคะ สระตัวที่สองก็คือสระอีค่ะลูก ทันไหมคะลูก อ่าสระอีนะคะอ่าทีนี้ลองมาฟังกันดูนะคะ ว่าลูกๆยังจำได้ไหมคะว่าสระอีเป็นสระเสียงยาวนะคะ แล้วก็เขียนไว้ข้างบนพยัญชนะต้นนะคะ ถ้ามีพยัญชนะต้นสองตัว จะอยู่บนพยัญชนะต้นตัวที่สองนะคะ คุณครูทบทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ลูกจำให้ดีนะคะ สระอีเป็นสระเสียงยาว เขียนไว้ข้างบนพยัญชนะต้น แล้วก็ถ้ามีพยัญชนะต้นสองตัวนะคะอ่ามันก็จะอยู่บนพยัญชนะต้นตัวที่สองนะคะ ลูกจำไว้ให้ดีนะจ๊ะอ่ามาทีนี้เรามาดูทบทวนการอ่านคำนะคะอ่าคำคำแรกก็คือคำว่าดีใช่ไหมลูกอ่าสะกดว่าดอดออีอีดออีดีดออีดีนะคะคำที่สองสออีสีสะกดว่าสอสออีอีสออีสีสออีสีต่อไปคำที่สามทออีทีทีไม่เอกที่ใช่ไหมคะลูกสะกดว่าทอทออีอีทออีทีมอไอไม่ไม่ไม่โทไม้อเอกอเอกทออีทีไม่เอกที่นะคะอ่า ทันไหมคะลูกทันนะคะ ส่วนคำสุดท้ายคำว่าชี้นะคะ สะกดว่าชอชออีอีชออีชีมอไอไม่ไม่ไม่โทไม้ทอโอโทชออีชีไม่โทชี้ในส่วนนี้ก็คือไม่มีตัวสะกดนะคะ ทีนี้เรามามาดูกันต่อไปนะคะ อ่านคำที่คล้ายกันก็เหมือนกันนะคะ คุณครูก็มี ตัวอย่างคำมาให้นะคะดูนะคะแล้วน้อง หัดสังเกตด้วยนะคะคำว่าปีนะคะมันก็จะคล้ายเวลาเราอ่านนะคะมันก็จะเสียงจะคล้ายๆกันคำว่าปลีนั้นมีปอปากับลอลิงสองตัวควบอยู่นะคะพยัญชนะนะคะดูสองตัวนะคะปีกับปลีนะคะต่อไป บรรทัดที่สองนะคะคำว่ากีบกับอะไรคะกลีบ อ่าน้องดูให้ดีนะคะกีบมีพยัญชนะต้นหนึ่งตัวส่วนคำว่ากลีบมีพยัญชนะต้นมาสองตัวนะคะต่อไปบรรทัดที่สามนะคะคำว่าครีม ต่อไปคำว่าครีมนะคะสังเกตให้ดีๆนะคะ ครีมกับคำว่าครีมนะคะอ่าการอ่านมันจะเสียงมันจะคล้ายกันใช่ไหมคะลูกแต่ว่าตัวตรงนี้นะคะสี่คำสุดท้ายนี่จะเป็นคำที่มีตัวสะกดนะคะตัวสะกดจำไว้นะคะตัวสะกดจะอยู่ข้างหลังนะคะจำไว้ให้ดีนะคะต่อไปเราก็มาดู มาดูประโยคนะคะประโยคนะคะประโยคสองประโยคนะคะพร้อมนะคะ ประโยคที่หนึ่งพี่ขี่ม้า ดูภาพด้วยนะคะมีภาพสวยๆให้ลูกดูด้วยนะคะชอบไหมคะลูก ค่ะนะคะเก่งมากเลยนะคะชอบใช่ไหมคะวันหลังคุณครูจะได้นำมาอีกนะคะ พี่ขี่ม้านะคะคำนี้เห็นไหมล่ะคะก็จะมีในในในประโยคก็จะมีคำว่าอะไรคะลูกคำสระอีมีอยู่ก็คำว่าขออีขี่ขี่ไม่เอกขี่ใช่ไหมคะจำไว้นะคะต่อไปประโยคที่สอง น้องมีสีสี่แท่งนะคะ น้องมีสีสี่แท่งน้องลองนับสิคะว่า มีน้องเนี่ย ถือสีอยู่กี่แท่งนะคะ ประโยคก็ให้มาแล้วว่าสี่แท่งใช่ไหมคะลองดูด้วยนะคะดูภาพไปด้วยนะคะเห็นไหมล่ะคะตรงนี้ก็มีคำว่าสระอีอยู่ด้วยคำว่าสี กับสี่นะคะเห็นไหมล่ะคะอ่านี่ก็คือทบทวนสระอีนะคะ ต่อไปสระสุดท้ายนะคะ อ่าสระสุดท้ายค่ะลูกนะคะสระสุดท้ายก็คือสระอูนะคะสระอู อ่าฟังกันให้ดีๆนะคะสระอูเป็นสระเสียงอะไรลูกอ่าเหมือนกันอีกแล้วค่ะเป็นสระเสียงยาวนะคะลูกแล้วก็มันก็จะเขียนไว้ข้างล่างพยัญชนะต้น อ่าดูให้ดีนะคะสระอูเขียนไว้ข้างล่างพยัญชนะต้นนะคะ แต่ถ้ามีพยัญชนะต้นสองตัว จะอยู่ใต้พยัญชนะต้นตัวที่สองอ่าจำไว้ให้ดีนะคะ อ่าต่อไปมาดูคำนะคะทบทวนคำนะคะดูคำที่หนึ่งคำว่าอะไรลูกคำว่าปูนะคะสะกดว่าปอปออูอูปออูปูนะคะปออูปูต่อไปคำว่ารูนะคะสะกดว่ารอรออูรออูรูรออูรูนะคะต่อไป คำว่าหูนะคะสะกดว่าหออหอออูอูหออูหูหออูหูนะคะสระอูที่เป็นไงคะไม่มีตัวสะกดนะคะจำไว้ให้ดีนะคะลูกแล้วต้องฝึกสังเกตไปด้วยนะคะอ่าต่อไปมาดูอ่าเรามาดูนะคะอ่าอ่านคำนะคะที่คล้ายกันอีกแล้วนะคะคุณครูก็มีตัวอย่างในลักษณะเดียวกันนะคะอ่ามีคำแต่ว่าลูกสังเกตนะคะเมื่อกี้มีอะไรคะมีอ่ามีสองพยางค์เดียวใช่ไหมคะแล้วก็ต่อไปก็จะมีอะไรคะมีสองพยางค์เพิ่มกันเพิ่มมานะคะอ่าคำว่าคำแรกคำว่ากระดูกสองพยางค์แล้วนะคะผูกเชือกคำที่มันอ่านนะคะคล้ายๆกันก็คือดูกับผูกใช่ไหมคะตัวนี้ก็มันมีตัวสะกดด้วยนะคะดูให้ดีนะคะเดี๋ยวคุณครูจะถามว่าตัวสะกดนี้ตัวสะกดอะไรจำจำได้ไหมคะอ่ากอไก่ใช่ไหมคะตัวสะกดมันจะอยู่ข้างหลังก็อยู่ในมาตราแม่กกนะคะดูกับผูกต่อไปคำว่าเพาะปลูกนะคะเพาะปลูกกับถูกต้องนะคะอ่าดูก็เหมือนกันนะคะเห็นไหมล่ะคะน้องสังเกตให้ดีนะคะจะมีทั้งพยัญชนะต้นสองตัวแล้วก็หนึ่งตัวพร้อมไปด้วยตัวสะกดนะคะตัวสะกดก็มาตราแม่กกเหมือนกันอีกนะคะต่อไปสุดท้ายนะคะสุดท้ายคำว่าอะไรลูกคำว่าดึงดูดนะคะดึงดูดกับคำว่าพูดมากพูดมากทีนี้เห็นไหมสระอูตรงนี้ก็มีตัวสะกดแต่ว่าตัวสะกดเปลี่ยนไปจากจากสองคำนะคะที่คุณครูได้อ่านไปแล้วนะคะก็คือแม่อะไรคะดอเด็กตัวสะกดแม่อะไรคะลูกแม่กดนะคะจำไว้ให้ดีนะคะดูดกับพูดมาตราตัวสะกดแม่กดทีนี้มาดูประโยคนะคะเผื่อว่าน้องจะพบนะคะในในข้อสอบนะคะในแบบทดสอบเตรียมความพร้อมนี้นะคะลูกก็ดูนะคะประโยคที่หนึ่งครูพูดกับนักเรียนเห็นไหมภาพคุณครูก็เอามาให้น้องดูนะคะต่อไปประโยคที่สองค่ะสุนัขขู่งูที่โผล่จากรูนะคะสุนัขขู่งูที่โผล่จากรูนะคะเห็นไหมคะลูกอ่านี่สุนัขนี่งูนะคะต่อไปประโยคสุดท้ายนะคะลูกสุนัขขุดดินหากระดูกสุนัขขุดดินหากระดูกอ่าเห็นไหมล่ะคะนี่คือสามสระนะคะที่คุณครูจะมาให้นะคะหรือว่าทบทวนให้ลูกก่อนที่จะมีการมีการอะไรคะ เตรียมตัวนะคะเตรียมตัวสอบนะคะเตรียมตัวสอบในวันที่เจ็ดและแปดนะคะ เพื่อที่จะให้ลูกเป็นไงคะมีความพร้อมมากยิ่งขึ้น คุณครูนะคะก็ได้ ทบทวนเนื้อหามาให้ลูกนะคะในสำหรับในวันนี้คุณครูพิดาก็ ขอนะคะขออวยพรให้ลูกๆทุกคนนะคะ เรียนอย่างมีความสุขแล้วก็ สนุกกับการทำแบบทดสอบเตรียมความพร้อมนะคะในวันที่เจ็ดและในวันที่แปด นะคะเดือนสิงหาคมนะคะสำหรับวันนี้ก็พบกับคุณครูวนิดารองรามหรือว่าคุณครูพิดานะคะเพียงเท่านี้นะคะลูกขอให้โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ